ลายคนหลายท่านผมแอบเห็นเช็ดน้ำตากันเยอะมากเลย ก็ถือได้ว่าประทับใจมากความสามารถของลูกหลานของพวกเราในบทเพลง พระราชาในนิทานนะครับ
ใช่ค่ะทั้งที่อากาศก็ไม่ร้อนเลยนะคะดิฉันก็ต้องเอาพัดนี่มาพัดตาตัวเองเพราะเดี๋ยวขนตาร่วง
ครับผมสำหรับการแสดงในชุดต่อไปเนี่ยนะครับ ก็ขยับจังหวะและลีลาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านครับ การแสดงในชุดต่อไปนี้จะเป็นการแสดงในการร้องเพลงไกล้รุ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์เช่นเดียวกัน โดยนักร้องกิตติมศักดิ์ของเรานะครับ คุณสุรีศรีเศรษฐนิลและคณะนักเรียน และต่อด้วยบทเพลงชะตาชีวิตนะครับ โดยจะร้องเป็นหมู่คณะของคณะครูและนักเรียนเช่นกัน จะเป็นการ ดับบรรเลงดนตรีไทยและดนตรีสากลในรูปแบบ contemporary นะครับ ซึ่งมีนักแสดงและก็นักดนตรีรับเชิญ ซึ่งเมื่อวานแบบ มีการเตรียมการแสดงแบบสุดยอดมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ hold back เราไม่เก็บอะไรไว้อุบอิบนะคะ เราโชว์กันอย่างเต็มที่ แล้วการแสดงชุดต่อไปนี้นะคะ The next show is Gairung. It's our honors to present to you Miss Suri Sisethanin and the student of our cultural school, as well as we also have another chorus in the show, Shata Shivit. It will be a chorus from student and a teacher. Hope you enjoy. It's a contemporary show and hope you enjoy the show.
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสาน จุบที่ปริมาณประทานกล่อมใจ ไกลยาเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมาเพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาริวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาเสียงทองนนพองนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน ฟอเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงขับเพลงประสาน สดคล่องกังวานสับสานจับได้ เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาริวันวันกลิ่นระคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนนพงนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสดคล่องกังวานสับสานจับใจ